สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ วันนี้เราจะมา random คลิปพักเบรกกับคลิปปกติของทางช่อง มา random คลิปกันหน่อยนะจ๊ะอ่ะ ขอกันมาเยอะกับ random คลิปอาจารย์ไม่ค่อยมีเวลาทำวันนี้อาจารย์จะทำ random คลิปสัก3-4คลิปแล้วกัน มา random คือการสุ่มค่ะ ถ้าพลังงานที่อาจารย์อ่าน อาจารย์จะอ่านพลังงานก่อน พลังงานหลักถ้าตรงก็ไปดูต่อนะคะ ในหัวข้อที่ว่าใครใครใครกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ บ้างเร็วๆนี้จะมีใครเข้ามาในชีวิตเราไหม เข้ามาแล้วจะเป็นยังไง ไม่ว่าจะเป็นคนที่เข้ามาใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตร เป็นอะไรก็ได้ที่จะเข้ามา หรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็ตามนะจ๊ะ มา เรามาดูพลังงานหลักของคุณกันก่อน พลังงานหลักของคุณตอนนี้ชีวิตคุณเป็นยังไงบ้างคะ ชีวิตโดยรวมๆของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชีวิตรวมๆจ้ะ โอ้ The Hermit เลยเนาะ ชีวิตช่วงนี้ก็เงียบๆ นิ่งๆ <laughs> เงียบๆ นิ่งๆ รู้สึกถึงความ อยากอยู่คนเดียวค่ะ อยากอยู่คนเดียว รู้สึกถึงความเป็นครอบครัว แต่บางครั้งอยากอยู่คนเดียวอะอารมณ์ประมาณอารมณ์ไม่นิ่งนะ หรือบางคนอาจจะไกลห่างจากคนที่คุณรัก รู้สึกถึงความขัดแย้งกับตัวตนของคุณ มีเกณฑ์ของการเดินทางด้วยนะคะ เดี๋ยวนะ มีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่เป็นเนืองๆอ่ะ มาพลังงานหลักของคุณไพ่ใบแรกเป็น The Hermit เลย อาจจะมีเกณฑ์ของการอยากไปทำบุญ ช่วงนี้จิตใจไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ จิตใจคุณอาจจะมีความสลับซับซ้อนในอารมณ์ อยากปลีกวิเวก บางคนอยากอยู่นิ่งๆ เงียบๆ คนเดียวเพื่อคิดไตร่ตรอง เพื่อ บางคนเป็นครูบาอาจารย์ บางคนชอบทำงานทำอะไรคนเดียวค่ะ เดินทางคนเดียวไปไหนคนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวตามลำพัง บางทีคุณก็รู้สึกชอบนะ แต่บางครั้งก็รู้สึกเหงา <laughs> ก็เรียกว่ามีความเหงาเป็นเจ้าเรือน คุณกำลังค้นหาคำตอบเป็นช่วงเวลาแห่งการค้นหาคำตอบให้กับชีวิตคุณเอง ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์แบบไหน เป็นคนรักครอบครัวนะคะ เป็นคนค่อนข้างรักครอบครัวรักพ่อแม่รักพี่รักน้อง มีเรื่องในครอบครัวที่ทำให้คุณต้องคิดเยอะคิดหนักคิดมากอาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องของคุณก็ได้นะคะ ช่วงนี้รายจ่ายรายรับเงินเข้าซ้ายออกขวารายรับรายจ่ายยังซบเซาเงินทองยังคงซบเซาอีกสักพักหนึ่ง แต่จริงๆคุณเป็นคนมีนะมีแบ็คหลังดี มีคนหนุนหลัง เรียกว่ามีคนหนุนหลังดี เป็นคนที่จับจ่ายใช้สอยเงิน คือถ้าฉันชอบอะไร แพงแค่ไหนฉันก็จะซื้อ ฉันจะซื้อของที่ฉันชอบ ชีวิตการงานการเงินก็มีความมั่นคงในระดับหนึ่ง แต่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินก็ได้ การเงินเนี่ยอาจจะต้อง save save นิดหนึ่งช่วงนี้อะไรที่ไม่ควรซื้ออย่าไปซื้อนะจ๊ะระวังการ เป็นอะไรอะเหมือนช่วงนี้มันเสียสมาธิอะมีบางสิ่งบางอย่างที่มารบกวนจิตใจของคุณ ทำให้คุณค่อนข้างเสียสมาธิกับการทำงานหรืออาจจะเป็นเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้องอะไรก็ตามที่เข้ามารบกวนจิตใจของคุณน่ะทำให้คุณใจไม่นิ่งสมาธิไม่ค่อยมีเลยนะคะโอเคไหม อาจจะเกิดการที่จะต้องทบทวนกับชีวิตของตัวเองสักพักหนึ่งหรือบางคนอาจจะอยากไปอยู่ตรงไหนก็ได้ที่มันมีความเงียบให้เราสร้างสมาธิ ทบทวนในเรื่องราวต่างๆของปัญหาเรื่องราวว่าเราจะไปทางไหนดีจะทำอะไรดี นะมันมีเกณฑ์ของการที่คุณมีความรู้สึกแบบนั้นแล้วก็มีเกณฑ์ของการเดินทางมีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่เป็นเนืองๆแล้วก็ในใจไม่ค่อยนิ่งเหมือนท่าทีที่นิ่งเฉยนะในใจรู้สึกขัดแย้งหรือไม่พออกพอใจกับใครบางคนก็ได้พูดออกไปแล้วด้วยได้ระบายได้พูดออกไปแต่บางคนก็ ไม่พูดหรอกถึงแม้จะพูดหรือไม่พูดก็ตาม ก็ไม่ได้สบายใจพูดก็ไม่สบายใจไม่พูดก็ไม่สบายใจ อารมณ์นี้ บางคนอยากได้บ้านมากเลยอยากได้บ้านสักหลังนึงอยากจะอยู่คนเดียวอยากจะไปวิเวกถ้าฉันมีบ้านฉันจะอยู่ของฉันคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนอาจจะทำความสะอาดบ้าน built-in แล้วก็อยากได้ต้องการแต่ยังไม่ได้อารมณ์บ่งบอกถึงเงิน มันมองถึงตัวเงินอยากจะสร้างบ้านและอยากจะสร้างบ้านอยากจะสร้างฐานะแต่เงินยังไม่ค่อยพอ อารมณ์อย่างเงี้ยช่วงนี้ชีวิตยังของคุณยังต้องสู้นะ ชีวิตยังต้องสู้ต้องคิดให้หนักๆกับการงานการรู้จักวางแผนกับการงานและการเงินให้ดีๆแล้วกันนะคะถ้าเกิดความรู้สึกอึดอัดมากเกินไปกับสิ่งที่คุณเผชิญอยู่ก็ให้เดินทางหน่อยถ้าคุณอยู่ตรงนั้นรู้สึกไม่สบายใจเลยรู้สึกอึดอัดรู้สึกนอยรู้สึกเหนื่อยกับสิ่งที่คุณต้องแบกรับไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดๆที่คุณแบกรับอยู่ ให้เดินทางสักนิดนึงแบบว่าขอออกไปจากตรงนี้ก่อนสักพักหนึ่งเดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวค่อยกลับมาคิดใหม่เดี๋ยวค่อยชาร์จแบตถึงพลังงานหลัก พลังงาน ให้ชาร์จแบตให้พลังงานของคุณให้เต็มก่อน นั่นแหละ ก็ค่อนข้างรู้สึกเสียใจและผิดหวังกับบางสิ่งบางอย่างอาจจะมองถึงคนในครอบครัวพี่น้อง อะไรอย่างเงี้ยเหมือนไปเสียใจอ่ะเหมือนคุณรู้สึกเสียใจกับใครบางคน อาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้อง มีเกณฑ์ของการโยกย้ายบางคนย้ายบ้านย้ายงานย้ายการแต่เป็นการโยกย้ายระยะสั้นๆเท่านั้นค่ะ บางคนย้ายแผนก บางคนย้ายที่นอนจากที่นอนที่หนึ่งไปที่หนึ่งเป็นการย้ายระยะเวลาสั้นๆนะคะ ไพ่ของคุณนะพื้นฐานชีวิตของคุณนะความมั่นคงยังอยู่มีพ่อแม่พี่น้อง คอยหนุนหลังอยู่เหมือนกันนะแต่ว่า ตัวคุณเองไม่รู้สึกมีความสุขเลยช่วงเนี้ยมันมีความรู้สึกยังไงอะเหมือนมันมีสิ่งที่คุณไม่สามารถบอกคนอื่นได้มีสิ่งที่ทำให้คุณหงุดหงิดใจบางสิ่งในใจบางอย่างในใจหรือความไม่ได้ดั่งใจหรือความรู้สึกของความต้องการที่ทำไมเขาไม่คิดแบบเราทำไมเขาไม่คิดอย่างนี้อะไรเงี้ยมัน มีไพ่ของแบบนั้นอยู่ด้วย นะจ๊ะสู้หน่อยสู้หน่อยชีวิตตอนนี้ คิดเยอะๆ หรือบางคนอาจจะอยู่กับครอบครัวแต่ต้องเดินทางไกลบางคนอาจจะมีแผนถึงการมีแพลนถึงการอยากย้ายไปอยู่ย้ายบ้านเลยย้ายไปต่างประเทศก็มีนะอยากไปแล้วไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วเกิดความรู้สึกของความกดดัน อารมณ์คุณสวิงสวายมากๆเลยนะแต่ว่าบางทีคุณก็พยายามจะคิดทบทวนไต่ตองกับอารมณ์ความรู้สึกพยายาม balance ตัวเอง balance จิตใจ balance อารมณ์นะคะกำลังปรับตัวเองบางคนอาจจะย้ายงานแล้วก็ต้องไปปรับตัวให้เข้ากับการงานใหม่ๆเข้ากับเจ้านายเข้ากับเพื่อนร่วมงานใหม่ๆก็มีเป็นการปรับตัวช่วงนี้เป็น ช่วงเวลาแห่งความ อะไรอะ ความ จนช่วงเวลาแห่งความที่คุณจะต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่คุณเป็นอยู่ อารมณ์นี้นะจ๊ะ บางคนมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลไปถึงต่างประเทศเลยนะ มีเกณฑ์ของการเดินทางไกลบางคนอาจจะอยากไปทำงานที่ต่างประเทศหรือบางคนอาจจะเริ่มที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆสำหรับการทำงานเริ่มไปจับงานอีกงานหนึ่งจากที่เป็นอยู่ ก็มีเกณฑ์แบบนั้น เหมือนชีวิตคุณตอนนี้คุณไม่ชอบอะไรที่เกิดการควบคุมหรือ control หรือไม่ชอบอะไรที่ต้องมาคิดหนักเป็นคน sensitive คุณเป็นคน sensitive มากเวลาคิดถึงเรื่องอะไรแล้วมันดิ่งมัน down มันหน่อยมันหนักมากอ่ะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะอยู่นิ่งๆไม่ได้เพื่อปรับฐานอารมณ์ของตัวคุณเอง เยอะๆมากๆคุณเป็นคนเก่งค่ะจริงๆเป็นคนที่มีความรับผิดชอบดีเป็นคนเก่งมากๆเลยนะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาการวางแผนในเรื่องเงินอย่างหนักวางแผนในเรื่องของการใช้เงินวางแผนกับครอบครัววางแผนกับชีวิตวางแผนในด้านเวลาช่วงนี้เวลาก็รู้สึกถึงการเหมือนจะอยากแยกร่างอ่ะใครก็ต้องการเราอารมณ์นี้ นะจ๊ะอ่ะ เราจะมาดูกันซิว่า ช่วงนี้ในเร็วๆนี้ใครกำลังจะเข้ามาใครหรืออะไรกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะจ๊ะมาดูกันซิ ใครหรืออะไร เรามาดูกันสิว่าใครหรืออะไรกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณเร็วๆนี้ จะมีเรื่องอะไรที่เข้ามามั่ง ความอ่อนล้าค่ะ ความอ่อนล้าใครหรืออะไรที่จะเข้ามาเร็วๆนี้เหรอ ที่ทำให้คุณต้องคิดมาก อะไรใครหรืออะไรช่วงนี้จะมีใครหรือมีอะไรที่ทำให้คุณจะเข้ามาในช่วงนี้ คือรู้สึกถึงความเหนื่อย อาจารย์มองความรู้สึกของคุณน่ะมีความเหนื่อยล้ามากๆกับชีวิต ถึงแม้คุณจะเป็นคนเก่งแค่ไหนก็ตาม จะเป็นคนที่พยายามนิ่งแค่ไหนก็ตาม พยายามไม่คิดมากก็ตาม แต่ช่วงนี้เกิดความว้าวุ่นใจ เกิดความยุ่งยากลำบากใจในเรื่องของอะไร ในเรื่องของเงิน ถ้าได้เงินก้อนโตมาสักก้อนหนึ่งคงจะดี จริงๆคุณมีเงินอยู่นะ ถ้าจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง เพื่อให้ได้เงินมาก็ได้นะ เช่น บางคนอาจจะตัดสินใจ ต้องตัดสินใจขายบ้านอย่างเงี้ย ตัดสินใจเอารถไปเข้าไฟแนนซ์อะไรเงี้ย ก็จะได้เงินก้อน แต่คุณไม่อยากตัดสินใจอ่ะ แล้วก็ให้ระวังความเจ็บป่วยของคนในบ้านนะคะ ถ้ามีคนเจ็บป่วยอยู่ก็ระวังด้วย พาไปหาหมอ เขาอาจจะไม่สบาย แล้วมองถึงสถานการณ์ของคนที่เจ็บป่วยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะได้ข่าวร้ายในบางข่าวร้ายจากทางไกลก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะ สิ่งที่จะเข้ามาในช่วงนี้กับคุณเนี่ยคือความรู้สึก ใครกำลังเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ มันไม่มีใครเข้ามา แต่มันเกิดความวุ่นวายใจในเรื่องของตัวคุณเอง ในเรื่องของชีวิต ในเรื่องของการงานและเรื่องส่วนตัว เน้นหนักไปทางเรื่องของการเงินมากๆเลยด้วย นั่นแหละ แต่คุณจะควบคุมสถานการณ์ค่ะ คุณจะควบคุมสถานการณ์ได้อยู่ หมายถึงถ้าเดือดร้อนใจในเรื่องของเงินก็จะมีเงินเข้ามา แต่ว่าการที่จะมีเงินเข้ามาก็ต้องตัดสินใจบางอย่าง เพื่อจะได้เงินก้อนโตเข้ามานะคะ สิ่งเก่าๆกลับมารุมเร้าคุณน่ะ บางคนก็เคยผ่านสถานการณ์ที่แย่มาแล้ว เลวร้ายมาแล้ว แต่ผ่านมาแล้วดีแล้วก็ยังกลับไปนึกถึงสิ่งเก่าๆ อารมณ์เก่าๆ ความรู้สึกเก่าๆนะตอนนี้ ใครที่จะเข้ามาเนี่ยน่าจะเป็นความรู้สึกของคุณมากกว่า ความรู้สึกเก่าๆที่จะเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าเป็นแบบนี้อีกแล้วเหรอ เราคิดเราเครียดอีกแล้วเหรอ เราคิดมากอีกแล้วเหรอ เราดิ่งดาวอีกแล้วเหรอ ทำไมเราเป็นแบบนี้อีกแล้วล่ะ จริงๆคุณจะสามารถ คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ และแต่ความรับผิดชอบมาพร้อมกับหน้าที่ มันเหนื่อยอ่ะดูมันเหนื่อยอ่ะดูเหมือนเกิดความท้อถอยดูเหมือนเกิดความไม่สมหวังในสิ่งที่ต้องการ ดูเหมือนคิดเยอะ ห่วงบางคนกำลังห่วงใครสักคนอยู่นะห่วงเยอะมากด้วย ห่วงว่าเขาจะไม่อยู่กับเราแล้วห่วงว่าเขาจะหายไปไหนห่วงว่าเขาจะไปไกล มองถึงความเจ็บป่วยถ้าคุณรักใครสักคนในบ้านเป็นความห่วงใยเขาหนักมากกังวลใจหนักมากอารมณ์นี้ ใครที่จะเข้ามาคนที่จะเข้ามานะจะเป็นคนเก่าๆก็มีนะบางทีก็อยู่ๆก็นึกถึงเหตุการณ์เก่าๆคนรักเก่าๆสิ่งเก่าๆนั่นแหละ ที่จะทำร้ายจิตใจคุณนะช่วงนี้สิ่งเก่าๆจะวนกลับมาให้คุณคิดหนักมากในช่วงนี้ อารมณ์ความรู้สึกความต้องการเช่นคุณเคยอาจจะอยากได้บ้านอะอยากได้บ้านจังเลยเราก็ยังไม่มีตังค์ไม่พร้อมเนาะอะไรเงี้ยเราก็พอไม่คิดแล้วไม่คิดแล้วแต่ตอนนี้กลับมาคิดอีกแล้วว่าอยากได้บ้านจังเลยอยากจะทำบ้านอยากจะสร้างบ้านให้เสร็จจังเลยอยากจะได้รถอยากจะซื้อรถให้ได้อะไรอย่างเงี้ยมันกลับมารบกวนจิตใจคุณอีก นะจ๊ะถ้าเรามีเงินสักก้อนหนึ่งเนี่ยเราก็จะทำเราจะสานฝันเราจะทำสิ่งที่เราต้องการให้มันเสร็จสิ้นหรือบางทีอาจจะคิดถึงเรื่องการทำงานที่ ช่วงนี้งานมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อารมณ์นี้งานคือยุ่งจังยุ่งมากเลยแต่ตังค์ไม่ค่อยมีเงินหมุนเข้าซ้ายออกขวาค่าใช้จ่ายภาระหน้าที่คุณเยอะมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละสิ่งที่จะเข้ามาที่จะทำให้คุณรู้สึกแย่ก็ balance ค่ะปรับ ทำ balance คือการปรับ balance จิตใจอย่าคิดมากเกินไปอย่าน้อยมากเกินไปอย่าดิ่งอย่า down มากเกินไปเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้เดี๋ยวมันจะผ่านไปได้นะจ๊ะยิ่งถ้ามีเงินก้อนเนี่ยบางคนอาจจะอยากได้เงินก้อนถ้าเงินก้อนนี้เข้ามาในชีวิตคุณจะไม่ดิ่งไม่ down อีกแล้ว ถ้าเงินก้อนนี้เข้ามาปั๊บเนี่ยชีวิตคุณไปโลดเลยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่การที่จะได้มาก็ต้องตัดสินใจ ต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างได้อย่างเสียอย่าง นะจ๊ะอันนี้คือสิ่งที่จะเข้ามาใครที่จะเข้ามา ไม่น่าจะมีใครเข้ามาหรอกแต่มันแค่นึกถึงคนเก่าๆความรักเก่าๆคนเก่าๆย้อนคืนกลับมาให้เราคิดแต่อาจจะไม่ได้เป็นการกลับมาตัวเป็นๆแค่นั้นเองนะจ๊ะโอเคไหมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ได้ที่ฉันบอกด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ